ค่ะโอเคค่ะขอบคุณค่ะ
इदं खोपन भिक्खवे दुःखं अरियसच्चं जातिपि दुःखा
สำหรับวัดติโลกอารามแห่งนี้นะครับ ก็เดิมสร้างนะครับที่อยู่บนนะครับ
जरापि दुःखा
น้อม
व्याधिपि दुःखा मरणंपि दुःखम्।
ทางประธานในพิธีนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและหัวหน้าส่วนราชการทุก
अप्पियेहि संपयोगो दुःखो
ถึงแล้วนะครับที่ตรงนี้ก็คือ
पियेहि
วัดติโลกอาราม วัดกลางน้ำแห่งกวานพะเยานะครับ
विप्पयोगो दुःखो
ซึ่งเป็นวัดที่พระเจ้าติโลก
यं किच्छं नो लभति तं
ราช แห่งอาณาจักรล้านนาได้สร้างขึ้นเมื่อ 500 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ ในอดีตสถานที่ตรงนี้เป็นชุมชน บ้านเรือนของราษฎรอาศัยอยู่ นะครับ เป็นชุมชน
इदं खोपन
ดั้งเดิมจริงๆ แต่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2482 ทางราชการได้มีการก่อสร้างประตู กั้นน้ำไว้เพื่อกักเก็บน้ำนะครับ คำว่ากว้านนั้นมาจากคำว่าการรวบรวมลำน้ำสาขาต่างๆ มีอยู่ประมาณ 10 กว่าสายนะครับ มารวบรวมอยู่บริเวณตรงนี้เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของประมง ในเรื่องของการเกษตรกรรมในการเพาะปลูกหล่อเลี้ยงผู้คนอาชีพเกษตรกร ในพื้นที่จังหวัดพะเยารวมทั้งจังหวัดเชียงรายจำนวน นับหมื่นชีวิตนะครับ ในเรื่องของการอุปโภคบริโภค ในช่วงหลังๆก็จะเน้นในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยนะครับ เมื่อ มีการก่อสร้าง ประตู กั้นน้ำระบายน้ำขึ้นมาก็ทำให้ระดับน้ำสูงขึ้นชุมชนดั้งเดิมก็มีความจำเป็นที่ต้องอพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ห่างออกไปนะครับ แต่อย่างไรก็ตามด้วย แรงศรัทธา พระพุทธศาสนาของพี่น้องในชุมชนนี้นะครับ
Idam kho pana bhikkhave
ก็จะได้รำลึกนึกถึงความสำคัญในสถานที่ดั้งเดิมของประวัติศาสตร์แห่งนี้
dukkhanirodhaṃ
ในวันสำคัญก็จะได้มาประกอบพิธี
ariyasaccaṃ. Yo tassāyeva
ทำบุญกันนะครับ โดยเฉพาะในแต่ละปีนั้นก็จะมี 3 ครั้งด้วยกันนะครับ
taṇhāya
คือครั้งแรกวันมาฆบูชาในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ ในครั้งที่
asesavirāganirodhacāgo
2ในช่วงของเดือนพฤษภาคม ก็คือ
paṭinissaggo
วันอาสาฬหบูชาในวัน
mutti anālayo.
อาสาฬหบูชานะครับ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งก็คือวัน
Idaṃ kho pana bhikkhave
วิสาขบูชานะครับ ในเดือน กรกฎาคมนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะขอเชิญชวน ทุกท่านนะครับ ได้มาจังหวัดพะเยามีโอกาสมาเวียนเทียนกลางน้ำวัดติโลกอาราม
Idaṃ kho pana
แห่งเดียวในโลกครับ ก็ขอเชิญชวนครับ
dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo. Seyyathidam sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammā ājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi.